สวัสดีครับ อยู่กับ Toyota Soluna อีกแล้ววันนี้นะครับสำหรับฟิล์มรุ่นใหม่ จากค่าย Maxxma ครับ Nano Carbon Ceramic ครับผม ทึบแสงด้วยคาร์บอนลดความร้อนด้วยเซรามิกนะครับสำหรับคันนี้เลือกใช้เป็น 80% รอบคัน นะครับ มืดสนิทแบบนี้เลยนะครับด้านนอก นอกมืดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านในสว่างไหม นี่ครับด้านในสว่างนะครับ มองทางชัดเจนเลย คมชัดทุกทัศนวิสัยนะครับติดตั้งแล้วสวยงามเลยครับ ถึงรถจะอายุเยอะแล้วก็จริงนะครับ ติดตั้งออกมาแล้วดูดีเลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic ในรถของท่านนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ ถ้ารอไม่ไหวโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ